ผลการดำเนินงานโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข วัดกุฎีเตี้ย ตำบลอาษา อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่เลขที่ 21 บ้านสะโบด หมู่ที่ 3 ตำบลอาษา อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ที่ดินที่ตั้งวัดมีเนื้อที่ 8 ไร่ 1 งาน 15 ตารางวา มีที่ธรณีสงฆ์จำนวน 1 แปลง เนื้อที่ 2 ไร่ 1 งาน 40 ตารางวา อุโบสถสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2522 หอระฆังหนึ่งหลัง เมรุหนึ่งหลัง และวิหารหลวงพ่อใหญ่หนึ่งหลัง ปูชนียวัตถุมีดังนี้ 1. พระประธานปางมารวิชัย สมัยอู่ทอง ประดิษฐานในอุโบสถ 2. พระพุทธรูปหลวงพ่อพุทธปาฏิหาริย์ประดิษฐานอยู่บริเวณกลางวัด 3. เจดีย์จำนวนสององค์ เจ้าอาวาสณปัจจุบันคือ พระครูรัตนธรรมประยุทธ์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอบ้านนา เจ้าคณะตำบลอาษา เจ้าอาวาสวัดกุฎีเตี้ย พระภิกษุสงฆ์ที่จำนำพรรษาของวัดกุฎีเตี้ยมี 5 รูป ผลการดำเนินงานโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขของวัดกุฎีเตี้ย ได้ร่วมกันกับทุกฝ่ายในการดำเนินการปฏิบัติตามแนวทางทั้งหมด 5 หมวด ได้แก่ หมวดที่ 1 การบริหารโครงการ มีการดำเนินกิจกรรมทั้ง 7 ข้อดังนี้ วัดกุฎีเตี้ยได้มีการประชุมร่วมกันของทุกฝ่าย ในการแต่งตั้งคณะกรรมการ 5 ส อย่างเป็นรูปธรรม ได้ประกาศนโยบายการเข้าร่วมโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ซึ่งได้มีการอบรมให้ความรู้ตามหลัก 5 ส เพื่อให้ทุกฝ่ายได้มีส่วนร่วมในการสร้างวัดสวยด้วยความสุข มีการสำรวจพื้นที่เพื่อจัดทำแผนผังวัด ชุมชน โรงเรียน และวิเคราะห์พื้นที่เพื่อการพัฒนาวัด โดยจัดทำแผนปรับปรุงภายในวัดและชุมชน ผ่านการดำเนินกิจกรรม Big Cleaning Day ร่วมกันกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนในตำบลอาษา โดยมีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมร่วมกัน เพื่อจัดระเบียบวัดให้มีความพร้อมในการเป็นพื้นที่ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ของชุมชน โดยประชาชนทุกภาคส่วนได้ให้ความสำคัญ ร่วมแรงร่วมใจกันทำกิจกรรมครั้งนี้ เพื่อสร้างวัดให้เป็นพื้นที่แห่งความสุข และมีคุณภาพทั้งในด้านสภาพแวดล้อมภายใน ภายนอก และการบริหารจัดการวัดในแต่ละด้าน ซึ่งวัดกุฎีเตี้ยได้มีการสรุปผลการดำเนินงานเป็นเอกสารรูปเล่มรายงานกิจกรรม ตามโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข หมวดที่ 2 การพัฒนาพื้นที่ภายในวัด 9 แห่ง มีการดำเนินกิจกรรมครบทั้ง 9 ข้อดังนี้ มีป้ายชื่อวัดกุฎีเตี้ยอยู่บริเวณหน้าวัด มีแผนผังวัดที่แสดงพื้นที่วัดทั้งหมด มีการจัดระเบียบจราจร เส้นกำกับการจอดรถภายในวัดให้มีความปลอดภัย จัดระบบคลังวัสดุสงฆ์เพื่อให้ง่ายในการควบคุมการเบิกจ่ายสิ่งของ และตรวจสอบได้อย่างรวดเร็ว ห้องน้ำสะอาดสวยงามแยกเพศชายหญิงชัดเจน มีจำนวนเพียงพอต่อผู้ที่มาทำกิจกรรมในวัด วัดกุฎีเตี้ยใช้หลัก 3R ในการคัดแยกขยะก่อนทิ้งตามประเภทของขยะ สภาพแวดล้อมภายในวัดทั้งภายในและภายนอก มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีกล้องวงจรปิดเพื่อความปลอดภัย มีการตรวจเช็คระบบไฟฟ้าภายในอาคารของวัดอย่างสม่ำเสมอ มีจุดวางถังดับเพลิง พร้อมวิธีการใช้งาน โรงครัวจัดวางเป็นระเบียบสะอาด ถูกสุขลักษณะ มีการสุขาภิบาลอาคารต่างๆ ภายในวัด เพื่อรองรับพุทธศาสนิกชนที่มีจิตศรัทธาในการเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา โดยวัดกุฎีเตี้ยได้จัดทำแผนเผชิญเหตุ และให้คณะสงฆ์รวมถึงคนในชุมชน เข้าร่วมซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ มีจุดรวมพลเพื่อสร้างข้อตกลงที่ช่วยให้พื้นที่ของวัดมีความปลอดภัย หมวดที่ 3 การส่งเสริมสุขภาพและการจัดการสิ่งแวดล้อม มีการดำเนินกิจกรรมทั้ง 5 ข้อดังนี้ วัดกุฎีเตี้ยพัฒนาฐานข้อมูลสุขภาพของพระสงฆ์ โดยมีการสร้างองค์ความรู้ด้านสุขภาพ และการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่พระสงฆ์ มีตู้ยาสามัญประจำวัด มีกิจกรรมสุขภาพของพระสงฆ์และประชาชน มีกิจกรรมวัดปลอดอบายมุข สุรา บุหรี่ กัญชา มีการพัฒนาระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมภายในวัดและชุมชน ให้สะอาด ร่มรื่น เรียบร้อยสวยงาม เพื่อให้พร้อมในการดำเนินกิจกรรมงานบุญประเพณีต่างๆ หมวดที่ 4 การจัดระบบทรัพยากรวัฒนธรรม มีการดำเนินกิจกรรมทั้ง 5 ข้อดังนี้ วัดกุฎีเตี้ยได้มีการจัดทำทะเบียนทรัพย์สินวัด เพื่อเป็นฐานข้อมูลพุทธศิลปกรรม และมรดกวัฒนธรรม โดยมีความร่วมมือกับทุกฝ่ายในการอนุรักษ์บูรณปฏิสังขรณ์พุทธศิลปกรรมภายในวัด ซึ่งวัดมีการจัดกิจกรรมส่งเสริม ศิลปะ วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ในงานบุญประเพณีต่างๆ รวมทั้งส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และพุทธศิลปกรรมภายในวัด ให้เยาวชนรุ่นหลังได้ร่วมสืบทอด โดยพัฒนาวัดให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ มีพระสงฆ์ร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้ และสร้างองค์ความรู้ในหลักธรรมคำสอนให้กับเยาวชนและประชาชนทั่วไป หมวดที่ 5 การจัดพื้นที่จิตใจและปัญญา มีการดำเนินกิจกรรมครบทั้ง 5 ข้อดังนี้ วัดกุฎีเตี้ย ได้จัดพื้นที่ของวัดให้เป็นสถานที่ส่งเสริมการเรียนรู้วิถีพุทธ มีการร่วมกันพัฒนาวัดให้เป็นศูนย์กลางของชุมชน เพื่อส่งเสริมการดำเนินชีวิตวิถีพุทธ โดยจัดกิจกรรมตามประเพณีและวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา อาทิเช่น ประเพณีแห่เทียนพรรษา ประเพณีลอยกระทง ประเพณีสงกรานต์ การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ด้านคุณธรรม จริยธรรมให้กับประชาชน งานบุญสลากพัด งานประจำปีกลางเดือน 4 การเปิดพื้นที่ของวัดเพื่อจัดทำโครงการถวายความรู้พระนวกะ ในเทศกาลเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช 2568 ของคณะสงฆ์อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ภาค 12 จากการดำเนินงานโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ด้วยวิถี 5 ส ลงสู่บริบทของวัดและชุมชน ส่งผลให้วัดกุฎีเตี้ยเป็นพื้นที่ต้นแบบของการพัฒนาทางกายภาพ พื้นที่การเรียนรู้ที่ส่งผลให้ได้รับความเชื่อมั่นศรัทธา ในการให้วัดเป็นศูนย์กลางของคนในชุมชน เพื่อทำกิจกรรมพัฒนาจิตใจของคนในชุมชนให้เข้มแข็ง การมีจิตอาสาเพื่อสังคม ความรับผิดชอบต่อสังคม ทำให้เกิดสังคมสุขภาวะและความยั่งยืน ตามเป้าหมายสำคัญที่ว่า วัดสวยด้วยความสุข และการสร้างวัดในใจคน ตามพันธกิจของโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ในการทำกิจกรรมดังที่กล่าวมา มีความร่วมมือของวัดและชุมชน ในการพัฒนาสภาพแวดล้อมของวัดให้มีความพร้อมในการเป็นศูนย์กลาง ในการทำกิจกรรมสร้างคุณประโยชน์ต่อส่วนรวม และการพัฒนาคุณธรรมพื้นฐานในจิตใจของพุทธศาสนิกชน วัดกุฎีเตี้ยยังคงเดินหน้าในการพัฒนาโครงการ เพื่อให้ชุมชนมีพื้นที่ในการทำกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา สืบสานงานบุญประเพณีร่วมกัน สืบทอดคุณธรรมคำสอนตามหลักพระพุทธศาสนาให้คงอยู่กับสังคมไทยอย่างยั่งยืน